เฮ้ยเคสหนึ่งคือเขิมหน่อยคือเขิมหน่อย
เคสหนึ่งรอแจ้งรอแจ้งรอแจ้ง
มันพี่มันกี่นาทีนะเคสแจ้งรอบหนึ่งอ่ะ
2 นาทีครับ2 นาทีแต่มันเงียบแล้ววะ
ไอแลนแดงอ่ะมีรถตามมาเต็มเลยอ่ะ
ที่ไหนนะ
แลนแดง
ที่ไหนอ่ะ
แดงเลยวะไม่ใช่แป๊บนึง
ตลาด
คาสิโนเหรอ
คาสิโน
สนามม้าเออใช่ใช่ใช่
โธ่
ไปดูไปดูไปดู
ว่านะพี่เดี๋ยว
บอต้องมา stream บ่อยๆนะครับจะพยายามนะครับจะพยายาม ตรงนี้เห็นคุณเชวี่เขาไม่ คอมเขามีปัญหานิดนึงในเรื่องการ stream ผมก็เลยแบบ เดี๋ยวมันไม่มีคนเห็นในมุมมอง
กล่องส้มในร้านค้ามันขึ้นราคา
ช่วยให้จะให้เห็นมุมมองตำรวจกันด้วยครับ
ตีแล้วไม่ใช่เหรอครับ
มัน800ไม่เหรอ
เฮ้ยทำไมเคสไม่เงียบจังวะ
ทำไมเคสมันเงียบอ่ะ
รอ
คนกดบ้างไหมเนี่ย
กดจนท้อ
คนเอ๋อไปเข้าน้ำหรือเปล่า
มีหมอได้ไปชุบเคสอุ้มบางอย่างครับ หรือว่าเขา ตีแย่งกันได้แล้วเปล่า
ไอพี่เขาเพิ่งกดมาเมื่อกี้ตอนที่เราแบบได้
นี่เนี่ยมาแล้ว
ยังไง
อยู่ไหนวะ อยู่ในเมืองอยู่ในเมือง
ตะกร้าเขียวแถวอู่อ่ะ
เขาจะเลี้ยวอ่ะ
พี่ว่าเราตัดไฮเวย์แม่งไปเลยปะ
เจอ
ที่ไหนที่ไหน
ที่ไหน
ตรงไหนตรงไหน
รถไหลรถไหล
แถว
โอเคโอเคโอเคท่อน้ำหลังสอนอใช่ไหม
ใช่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 ไปทางโรงพยาบาลเก่า
โรงพยาบาลเก่าแล้วโรงพยาบาลเก่าแล้วลงท่อใช่ไหมชัวร์ป่ะ
ใช่ใช่ ลงท่อลงท่อแล้ว
รถอะไรรถอะไร
อีโวแดง
โอเค
วนกลับไปทางช่องแคบ
อยู่ท่อ
ช่องแคบท่อ
แคบ
มันจะไต่ขอบลงไป
ดักเล่ดักไฮเวย์คนนึงเล่ดักไฮเวย์คนนึง
ความเร็วไม่พอ
อะไรอ่ะเหินยอดฮิตเหรอเหินยอดฮิตป่ะ
เอาไปเหินยอดฮิตนะ
สายแตกหลังสายแตก
สวยสวยเหลือหน้าเดียว
สวย
เอาหน่อยเว้ยแถวแถวไอ้นี่รางน้ำครับรางน้ำหลังสอนอเลย
เหินยอดฮิต
บอกว่าชนไม่เป็นไรก็ได้เอาล้อหนึ่งครับหลังขวาล้อหนึ่ง
เราขอเราเดียวเนาะ พี่ยังเสือโดนสาวว่ะขอยัดถอยหลัง
พอสสู้เขาลูกพอสสู้เขา
เขาจะเหินไปนะ น่าจะขึ้นไฮเวย์
เขาขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้นผมก็ขึ้น
สวยสวย ไปทางไหนผมบอ
เขาติดอยู่ข้างในหรือเปล่า
ติดข้างบนนะพี่
ติดอยู่ข้างใน
รอท่อน้ำ
หลังแตงหมดหลังแตงหมดหลังแตงหมด
อยู่ครับอยู่ครับ
ไอ้เขาไอ้ไปดักท่อน้ำลงยิงลงยิง
ลง
ไอ้เฉาเฉาเฉาลงยิงเฉาเฉาลงยิง
ท่อน้ำคนนึง
ไปดักท่อน้ำล่างหน่อย
ดักอยู่ครับดักอยู่
โอเค
ดักอยู่
ลงแล้ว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 
กำลังจะลงได้แล้วกำลัง
ติด
ให้เฉายิงให้เฉายิง เดี๋ยวยังไหนมั่งเฉา
ออกไม่ออกแล้วไม่ออกแล้ว
ยังไม่แตกไม่แตก
เลยยิงเลยลองโดนชนลองโดนชน
อยู่ที่ติดอยู่ที่ติดข้างบน
เอาเข้าไปจี้ได้ไหม
มันมีตลออยู่ข้างบนอยู่เดี๋ยว
รอบนึงข้างบนอีกรอบนึงกำลังจะเห่อแล้ว
หน้าขวาแตกหน้าขวาแตก
เหลือหน้าซ้ายเหลือหน้าซ้าย
มินโฮโดนชนเรียบร้อย
ยัง
ไอ้ลงกระพังลงกระพังลงกระพัง
มาเข้ามา
เข้าหมดแล้ว
มาจีเข้ามานะมาจีเข้ามา
ลูกสองลูกสอง
คนนู้นวิ่งไปไกลเลยเอาคนนู้น
ลูกซองลูกซองลูกซอง
ล้มล้มเขาล้มเขาล้มเขาล้มแล้ว
เป่าเลย
ฮอฮอฮอลง
พี่แล้วมี
โอเคปล่อยศพเขาปล่อยศพไปจับไปจับไปจับ ได้ศพแล้วได้ศพแล้วหมอหมอหมอมาหมอ
จับจับจับ
มีศพร่วง
ศพไปไหนวะ
ลงมาลงมาเลย
วางศพทีนึง
ไม่พี่ไอ้บินโฮใส่กุญแจมือดูถอดสิ
โอเคจับไปแล้วหมอหมอมาหมอมาด่วนเลยครับ
กุญแจมือโซ่
ถอดกุญแจมือศพก่อน
ก็โดดเดียว
มาข้างล่างก็ได้พี่หมอ
มาแล้วไม่ต้องมาแล้วไม่ต้องหรอกหมออยู่บนอ่ะเห็นไหม
เอาเหรอ
หมอมาหมอข้างหลังแล้วโอเคโอเคโอเคจบหมดทุกเคสแล้วนะ
จบ
ไอ้ซูชิมาเอาไปหน่อย เดี๋ยวผมขึ้นไปเอา
สุดยอดทุกคนสุดยอดมากครับ
เจ๋วเจ๋วเจ๋ว
รถใครว่างบ้างครับรถผมติดครับ
เอาไปเลยเอาไปเลย
ขออนุญาตออกไปลงโนไนท์แป๊บนึง
เกินไป
ไม่เห็นเลยเลย
สู้ๆครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ
โฆษณาสักครู่
ไปส่งโรงพยาบาลหน่อยได้ไหม
ยึดรถเหรอลืม
ขออนุญาตพักหายใจสักครู่นะครับ
เฟี้ยวเลยทุกคน
ไอ้ช้างไปไหนไอ้ช้างไปไหนมันมาก
สุดยอดเลย3เคสไม่เอ๋อครับ
ไม่มีใครจับไอ้ช้าง
4เคส4เคส
4เคส
4เคสไม่เอ๋อ
จับด้วย
แบบมีใครจับไอ้ช้างนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดีจริงๆใครเนี่ย
ไอ้น้องรักผมรอดได้
บางมีเขาบอลจะโดดมา
นั่นนะ ไปไอ้จังหวะนี้ reset กล่องซ่อม reset หลอดอาบน้ำนอนก่อนเลยนะผมว่ามีอีก
อาบน้ำพาไปอาบน้ำ